แม่หมอแฟนผมไม่ใช่คน
ไม่ใช่คนแล้วเป็นอะไรล่ะ
แวมไพร์
<gasps>
ก็ดูสิ อากาศร้อนขนาดนี้ ใส่เสื้อหนาขนาดนั้นได้ไง
ดูเหมือนเธอจะกลัวแสงแดดมากๆออกไปข้างนอกทีไรต้องทาครีมกันแดดเยอะๆทุกครั้งที่รัก
ฮะ อะไรนะ
สั่งอาหารสิ
ฉันสั่งเสร็จแล้ว
เขียนหนังสือยังเป็นตัวอักษรโบราณเลย
เรื่องแค่นี้ก็คิดว่าแฟนนายเป็นแวมไพร์แล้วเหรอคิดมากไปเองหรือเปล่า
ผมไม่ได้คิดมากเกินไปนะ
ฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ
ดูสิว่าเธอซ่อนอะไรไว้ในกระเป๋า คนปกติเขาไม่กินเนื้อสดแบบนั้นหรอกเธอต้องเป็นแวมไพร์แน่นอน
มันก็ผิดปกติจริงๆ
นอกจากเธอกลัวแสงแดดแล้วแถมตอนเดินยังไม่มีเงาตามตัวเธอด้วย
งั้นเราไปดูแฟนนายกันเถอะ มีคนอยู่ในห้องน้ำไหมคะ
ไม่มีคนอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ
เห็นไหมผมบอกคุณแล้วว่าเธอเป็นแวมไพร์จริงๆด้วยที่กินเข้าไปคงไม่ใช่
ที่รัก คุณมาทำอะไรหน้าห้องน้ำผู้หญิง
แวมไพร์อย่าเข้ามานะ
พูดเรื่องอะไรกัน วันพายที่ไหนจะมี
แล้วเธอจะอธิบายเรื่องนี้ยังไง
อี นี่มันอะไรอ่ะ ฉันแค่จะมาเอาโทรศัพท์เฉยๆนะ คุณรีบออกไปเถอะ ผู้ชายอยู่ในห้องน้ำผู้หญิงอ่ะ เดี๋ยวมีคนมาว่าเอานะ ฉันไม่คิดว่าเขาจะคิดมากขนาดนี้ ฉันแค่ไม่อยากให้ใครเห็นอะไรแบบนี้
หืมดูผิวเธอดิ น่าเกลียดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกที่รักผมไม่รังเกียจคุณหรอกนะ
งั้นทำไมเธอต้องกินเนื้อดิบด้วยล่ะ
คนอีสานก็กินเนื้อดิบกันทั้งนั้นแหละ
ที่รักผมขอโทษนะที่เข้าใจคุณผิดเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องเข้าใจผิดผมขอโทษด้วยนะครับ
เรื่องมันไม่จบแค่นี้แน่
ที่รักรอผมตรงนี้นะเดี๋ยวผมไปเอารถมารับ
เลิกเล่นละครได้แล้ว
พี่พูดเรื่องอะไรคะ ฉันไม่เข้าใจ
พี่งั้นเหรอเธออายุเยอะกว่าฉันตั้งกี่พันปีนางปีศาจ
ฉันไม่เคยทำลายมนุษย์ ฉันแค่อยากอยู่กับเขาเท่านั้นเอง อีกไม่กี่วันฉันก็เป็นมนุษย์แล้ว แล้วทำไมเธอต้องมายุ่งกับฉันด้วย
คนก็คือคนปีศาจก็คือปีศาจอยู่ด้วยกันไม่ได้ฉันมีตัวเลือกเธอสองวิธีกลับไปที่เธอจากมาซะแค่ไม่ทำร้ายมนุษย์แล้วฉันจะปล่อยเธอไปวิธีที่สองกินยานี่ซะแล้วเธอจะกลายเป็นมนุษย์แต่ถ้าหากคนรักของเธอตายเธอจะต้องตายไปด้วย
กลับบ้านกัน